ขอเชิญบนมิตรจิตตั้งมั่น เชิญทุกท่านผู้สูงเกียรตินั่งเบียดสี ได้เวลาท่านรอมาถึงนาที เชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญใจ ฟังเสียงแคนเสียงลำประจำถิ่น ศิลปินบนอีสานนำสมัย อนุรักษ์สืบสานกันให้ยาวไกล อยู่คู่ใจไทยอีสานบ้านหมอลำครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นครอส4ทางนะครับเหมาะสำหรับเอาไปใส่ร่วมกับมิกเซอร์นะครับ สำหรับงานดนตรีสดงานเครื่องไฟ มันแทบทุกงานแล้วแหละนะครับใช้ได้ทุกงานเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นเบส2 step นะครับ สับลงเบสจะออกโทนแข็งเบสสายนะครับ ยกขึ้นเบสลูกใหญ่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตู้แล้วแต่ชอบนะครับลองเอาไปเล่นได้นะครับ ราคา 4,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็ไฟตามลูกค้าสั่งนะครับอยากจะได้ไฟสีอะไรก็สั่งได้นะครับ อันนี้เป็นงาน ลูกค้าจาก Lazada นะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกช่องทางทุกท่านเลยนะครับที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ คลิปนี้ผมช่างสรรก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสนใจก็ ช่องทางการติดต่อตามที่ผมขึ้นให้เลยนะครับคลิปนี้ผมช่างสรร ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน